สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ จากจิ้นหลายแนว ยังไม่เสร็จครับ ติดอีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมติดเบาๆครับ ย่ำทำทางเลยนะครับ แต่มันฝนตกครับ ดินข้างล่างมันเปียกครับ งานนี้ก็ L50 แกะกล่องจะมาดึงอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ติดเยอะครับ ติดเบาๆครับ มาดู ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ สำหรับช่องบ้านนอกบ้านนาครับ ดูครับ แคบแคบ เตะ เตะลูกมาบะ เธอรอตรองเส้น ตุยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว นุ้ย เตะลูกมาระเบิด รอยังไม่ตรง รอไกลอันตรายครับ บะลูกมา นั่นแหละ อันไม่ได้ อย่างนี้ไม่เอา ต้องสตาร์ทเครื่องให้หมุนพวงมาลัยไปนู่นก่อน แต่ก็ระเบิดพลุดต้องยวงเสร็จ เดี๋ยว อีก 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 ครับ ติดล้อไม่ไป อย่างนี้มีสิทธิ์ล้อหลุดครับ
พวงมาลัยมันหมุนไม่ไป มันล็อก
นะครับ
มันเหมือนมันเฉเกินไปหรือเปล่า แล้วทีนี้มันดึงไปแต่รถอะ พวงมาลัยมันไม่หักเลยอะ
หน่วย
ไปทางนู้นมั้งเหรอ
ไปมาทางนี้แหละครับ ไปทางนู้น ไปทางนู้นมันฝืน ไปทางนู้นมันฝืน
รถมันติดแนว
ลวดก็ยาวด้วย ยังไม่ได้ครับ ดึงนี้อันตรายมากครับ มันจะหักได้นะครับ เหมือนฝืนครับ ดึง มาตั้งลำใหม่ครับ 50 L 50 10 Sport
ไปนี่ไม่ไป
นะครับ ต้องดึงมาลายนี้ อันนั้นมันหักเกินไงครับ
เมื่อกี้รถมันอยู่แนวเนี่ยพอจะดึงปุ๊บ มันเหมือนมันหักหัวไปอ่ะ
นั่นแหละ อ๋ออันนี้ทับเธอปีใส่มาเถอะหนุ่ย
ไปหน้าไป
โอ้เวงนะปีก
นี่โอ้เว้ย
เวงนะปีกเวียก็ เวียมบานตีนะ
นี่ก็จ้างมาเนี่ย
หน่วย
โอ้ย
ดูเนอะ
เดี๋ยว
เอาไปตั้งใจฉัน มือวะอู้ เปลี่ยนที่อันตรายแต่
ไม่ไป จะดึงตรงอย่างเดียว
แค่ มันยาวเกิน
พวงมาลัยมันหักไม่ได้
มันยาวเกินไง
ดูอ่ะไกลๆต้องหักพวงมาลัยมามันไม่ไปเลย ต้องดึง มาดึงให้มันอันนี้ก่อน
ต้องมันดึงตรง
มาดูอย่าง
ไอ เอาอะยางดันท้ายไม่ได้นี่ โยโยยางรองเลยดันอย่างก่อนเนี่ยปิ๊ก
มันเป็นยาง
จะดอรออะไรนั่งหยิบดันปึ๊บ เบี้ยเวง มันยาวเกิน สรุปไม่ขึ้นครับ มันเชือกยาวเกิน มันทรงตัวรถไม่ได้ครับ กลัว หัก พวงมาลัยมันจะหักครับ มันจะบี้นะครับผม มันลวดสลิงมันยาวครับเกินที่จะ ดึงได้ครับ เข้ากับฟื้นมันนะครับผม ประมาณนี้ครับ ต้องมาดึงข้างหลังครับ เดี๋ยวมารอชมอดใจรอชมสักครู่หนึ่งครับ
ปะด้วยหนอ
โอ้นู่นไงรออะไรครับ
บะอันนี้ด้วยหนอ
มันจะเบี้ยวนี่มันบะลงมันรุดเลยแหละ
บูดเดียว สนิทตะกอกเมียนติด
เวลามันดึงไปอ่ะมันก็รัดขึ้น
อยากเล่นของนั้น
ยากเลย
อ่ะอยู่ไกลๆนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้แล้ว
แล้วไว้บาง
โอ้ ไว้เลย
นี่
นี่มาดูครับเนอร์นี่
จมนี่มันต้องวิ่ง รถเลย
นี่ยั่วนี่ดะเลยเดิมดู สับดะไม่เอา ได้แล้วครับคลิปนี้ก็
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วฝากเป็นกำลังใจนะครับ จากพี่ไหลแนวครับ
โอ้ยตายเลยแบบนี้
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับวันนี้ เรียบร้อยโทลหุย ได้แล้ว
เลยเดิน
ไปแล้วครับ
ชอบ
ทำทางก่อน
ลงเลย ลงอย่างเดียว
ไปแล้วครับ
ลงเลย เพื่อความเร็วอย่างนี้
โอ้
ไปรถชอบรถเวียเอ้ยไม่ค่อยชอบ งานไม่มาตรงนี้
ฉากคลังนู้คลังนี่เลย พยายามทำทางก่อนครับ รถเดิมๆครับคันนี้เดิมๆทุกอย่างนะครับผม
ของรถก็เดิมๆเก่าๆ
นั่นแหละเจ้าของรถก็เดิมเก่าๆ
อยู่ชั่วลูกชั่วหลานก็อยู่
<laughs> โอ้
เรียกว่านุ่นจนเกิด
ใช้ได้
รถคันนี้ตั้งแต่ไอ้ซูเปอร์เขาขับยังไม่เกิด
เนี่ย ยังไม่เกิดเลยเนอะนี่โอ้แน่นอน
ลูกตั้งแต่บานบอด
รุ่นแรกมันทนอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวจะได้ละบานใจเลย ไอ้ ได้อะไร อันแรกกวนแล้วนี่
กุลเลย
เลิกกวน
ทำทางก่อน เตยำให้เนเจ็ดหน่อย
เงียบงอนแล้วครับ เงียบกโลก
ยำทำทางก่อน ระวังจุลกุลเนอะ
ยังไปได้จุลกวนเลย แต่ปิดหัว แต่ตรงนี้เนี่ย
เตโอ้ยเตปลีปลูเองต้องยำสั้น คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม